สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างบาสนะครับวันนี้พามาแกะ Grip นะครับ Grip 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 อันนี้เป็นเครื่องที่ผมได้มานะครับเขาจะไม่มีกล่องมานะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นเครื่องจากเวียดนามนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อึ๊บ มาดูกันครับ ก็น่าจะแกะเหมือนกับพวกรุ่นทั่วไปนะครับ JBL เขาจะชอบใช้แบบนี้ครับหลักการ แน่นจัง ไม่รู้ว่ามีน็อตไหม ไม่มี อันนี้หน้ากากจะง้างออกเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นวงกลมเลยไม่ได้มีรอยบากเหมือนบางรุ่นนะครับ อันนี้มาข้างใน เดี๋ยวแกะฝาบนฝาล่างก่อน เดี๋ยวผมก็แกะไปพร้อมเพื่อนๆนี่แหละครับเดี๋ยวผมปรับกล้องขึ้นนิดนึง ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าล็อกอยู่ตรงไหนบ้างครับต้องเดาเอา เพราะยังไม่เคยแกะ ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าใช่ เรียบร้อยอันนี้หลุดแล้วหนึ่งด้านครับ เขาไม่ใช่ passive นะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็น passive นี่ passive อยู่ข้างๆ มาถอดดอกกัน จริงๆควรถอดดอกออกก่อนมันจะทำให้อะไรง่ายๆครับเพราะว่าถ้าถอดดอกทีหลังเนี่ยเดี๋ยวอะไรไปจิ้มโดนดอกเข้าก็ เรียบร้อยอีก ไม่รู้ติดอะไรดึงไม่ออก ผมพยายามดึงออกนะครับแต่ว่าดึงไม่ออก ไม่น่าจะแน่นขนาดนี้มันอาจจะต้องมีมุมมีอะไรหรือเปล่า มุมเอียงออก หรือว่ายังไง ไม่ออกจริง เราไม่รู้แล้วว่าลองงัดดูมันเครื่องแรกอะ ไม่แน่ใจว่าติดอะไร ก็ยังคงไม่ออกครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบัดกรีขั้วออกก่อน จริงๆต้องเปิดเครื่องดูดควันนะครับผมกลัวเสียงมันจะเข้าไป มาดูต่อ ตรงนี้ที่บอกว่าเหมือนอะไรนะ ฝาครอบ เสื้อสูบหรืออะไรสักอย่างมีคนคอมเมนต์เลย น่าจะเป็นแผ่นระบายความร้อน ให้ชุดขยายไม่งั้นก็แบต แต่คิดว่าน่าจะเป็นชุดขยายนะ นี่ไงครับนี่ เป็นพวกชุดขยายนี่แหละแม่งก็เป็นระบบไฟ บอร์ดเล็กมากข้างใน ให้ดูตรงนี้ก่อน ผมขอส่องด้วยตัวเองแป๊บนึงครับ มองไม่เห็นเดี๋ยวค่อยแกะดูอีกที อยู่ลึกไปหน่อยครับมุมอับแสงเดี๋ยวมางัดทางนี้ต่อ งัดยากเลยทีนี้ไม่มีขอบให้งัด แต่พอทำบ่อยๆมันก็ชินไปเองครับ แต่ความเคยชินมักทำให้เราประมาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยอ้าวมีอยู่ตรงนี้สายแพรหลุดเลย ปืดเดียว ใช้ IC บลูทูธอะไรอะ หน้าตาไม่เหมือนคนอื่นเขาบ้างเนี่ย แล้วก็ใช้เป็นแบบนี้เลยครับ built-in antenna คือสมัยนี้เขานิยมใช้แบบนี้ละ built-in antenna คือให้สายอากาศมาอยู่บนบอร์ดเลย นะครับเป็น ATS 2875H น่าจะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน Boombox 3 ไอ้ Boombox 4 Flip 7 แล้วก็ชาร์จ 6 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มาขันบอร์ดดูด้านว่ามีอะไรไหม เพราะว่านี้เป็นปุ่มกดแสดงว่าอีกด้านหนึ่งของบอร์ดเขาก็ปุ่มไปเลย ก็คือง่ายดี ก็เอาปุ่มมาอีกด้านหนึ่งเลย เนี่ยครับก็เป็นชุดปุ่มกด ก็เป็นปุ่มกดอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้เป็น B2B คราวนี้ แล้วก็มีสายแพร มีสายแพรตรงนี้มันหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วเราต้องแกะข้างบนนี้ก่อน ที่ถูกต้องเราต้องแกะตรง ฝาสีแดงนี้ก่อน เพราะไม่งั้น เราจะไม่สามารถที่จะปลดสายแพรได้ เพราะว่าถ้าสายแพรอยู่อย่างนี้เราจะ ตอนใส่กลับเราจะใส่ยังไงใส่ไม่ได้มันไม่มีมือจับ เพราะมือมันเข้าไปข้างในไม่ได้แสดงว่าในความเป็นจริงต้องแกะ ด้านข้างก่อนครับ ทำคล้ายๆตัว ทัชไอ้ฟิป3เลยน็อตเยอะมาก มายุคหลังๆนี้ปกติ JBL ไม่ค่อยมีน็อตแล้ว ปลดสายแพรนี้ก่อนเป็นแบบพับนะครับเพราะนั้นงัดออกแบบพับล็อก ถ้าเป็น B&O เขาจะเป็นแบบง้างล็อกแล้วก็ปลดล็อกเขาใช้แบบกดเข้าฮะจะสลับกับคนอื่นเขา เหมือนติดอาจจะมีน็อตอยู่ตรงไหนอีกที่ผมไม่ได้ขัน หรือเปล่า ไม่น่ามี อาจจะเป็นกาว จริงๆต้องถ้าในหลักความเป็นจริงคือมันเสียบอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ต้องยกขึ้นอย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะมาปลดสายแพรตรงนี้ อ๋อนี่เจอแบตพอดีเลย เจอแบตพอดีเลยเดี๋ยวเอาเหล็กงัดแบตเดี๋ยวระเบิดอีก อ๋อเขามีเหมือนจะทำลูกศรชี้ไว้ให้หรือเปล่าให้เรางัดตรงนี้เนี่ย พองัดมันก็ขึ้นเลยปึ๊ด น่าจะ2เซลล์ ผมกดดูนะครับเป็น2ก้อน ไม่แน่ใจว่าเป็นลิเธียมโพลิเมอร์หรือเปล่า ความจุอยู่ที่ 2,600 มิลลิแอมป์นะครับ ด้วยความสงสัยเอาผมแกะแบตให้ดูเลย เดี๋ยวผมใช้เวลาแกะเดี๋ยวผมแกะเสร็จแล้วเอามาให้ดูตอนแกะตอนท้ายนะครับ อันนี้เป็นขั้วแบบนี้ บอร์ดก็แสดงว่าสไลด์ไปทางขวา อันนี้เป็นที่ล็อกสายอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรสายแพรไปที่ไหนอะ ไม่มีสายแพรอีกแต่ไม่รู้สายแพรไปไหน สายแพรเส้นเล็กอันนี้ นะครับ ผมปลดก่อนแล้วกันเพราะยังไม่รู้ว่าไปไหน เดี๋ยวค่อยมาดึงออกมาแล้วมาดูข้างใน อ๋อปุ่มด้านข้างปุ่มด้านข้าง นี่ครับ นี่ เมื่อกี้ อยู่อย่างนี้ แต่วันนี้มาอย่างนี้ ต้องครอบอย่างนี้ ลองเปิดดูดิ เดี๋ยวลองเปิดดู ก่อนที่จะไปรื้อแบตเผื่อผมทำแบตพัง เล็กมาก ปุ่มไหน power ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปแกะแบตให้ดู เสียบแบบนี้ก็ถอดง่ายแต่ไม่ดีอย่างเดียวแล้วเวลาบางทีบางท่านไม่รู้ไปทำหัก ผมแกะมาให้ดูแล้วนะครับอันนี้ เป็น2เซลล์คู่ผูกคู่กันไว้นะครับ ผูกคู่กันไว้นะครับ นี่ครับมีปั๊มอยู่ครับว่า 2,600 มิลลิแอมป์ ก็ หมดแล้วครับตัวเครื่องก็แกะแค่นี้ ปุ่มกดตรงนี้ไม่แกะแล้วกันครับ เพราะไม่มีอะไรพิเศษ ครับนี่ก็ Grip JBL Grip ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ